เฮ้เฮ้สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวแซดสี่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มากันกับเรื่องของการอัปเดต patch ใหม่ของเกม Zone Four กันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือน สิบสอง กันว่า patch รอบนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูพูดถึงรายละเอียด patch กันก่อนเลยละกันนะว่าเอ้ย patch รอบนี้มีอะไรบ้าง อัปเดต patch นะครับในวันที่ สิบเอ็ด นะครับเดือน สิบสอง นะจ๊ะ ก็จะมีดันใหม่เข้ามานะครับผมอ่าบอสตัวนี้ไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยเล่นเลยนะ ต้องไปลอง test ดูว่ายากแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูด้วยนะฮะ <coughs> แล้วก็อัปเดตนะครับผมตัวของเอ่อ Santa Block นะครับในโหมดของ ดี อี นะฮะเอาไอเทมระดับเอ่อ High แล้วก็ Unique ออกจากกล่องนะครับ ก็คือถอดออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีเอ่อเพิ่มไอเทมเข้ามานะครับ ผมก็เสื้ออู้เสื้อ status ดีนะ เสื้อเก่ง status ได้เรื่องเลยนะครับ <coughs> มือเท้าโอเค หน้าผมโอ้ใช้ได้เลยนะครับ status คือดูดีมาก แล้วก็ใส่ครบ สาม ส่วนเนี่ยจะบวก เอ ที เค เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ All Def หนึ่งร้อย แล้วก็ Crit Damage ห้า ใส่ครบหกส่วนครับจะบวก All เอ ที เค ร้อยหนึ่ง All Defense หนึ่งร้อย แล้วก็ Crit Damage ห้า นั่นเองครับ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ครับ status ดีมาก <coughs> ต่อไปมาดูกิจกรรมกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับล่าบอสนะครับล่าล่าบอสตัวของแบบเอ่อคริสต์มาสนะครับ แต่ไอ้ดันผีหลอกนี่ยากอยู่นะ จริงๆเออก็ค่อนข้างดุเหมือนกันนะครับ อืมก็ถ้าเคลียร์ครบอ่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าในตัวของหน้าเซิร์ฟตอนนี้ของพวกเราครับ มันจะมีตัวของแบบบอสขึ้นอยู่นะครับว่าเอ้ยเคลียร์ไปจำนวนกี่ลงกี่รอบแล้วครับ มันจะมีมันจะมีโชว์เนาะแล้วก็ถ้าคุณเคลียร์รอบตามที่คุณกำหนดเนี่ยแบบสมมติผมลงใช่ไหมแล้วก็ลงครบรอบที่หนึ่งร้อยพอดีแบบไอตัวที่ขึ้นข้างบนครบหนึ่งร้อยปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เบ็ดอะไรประมาณนี้ สองร้อย ก็จะได้สว่านนะครับ สามร้อย ก็จะได้ใบสตอง สี่ร้อย ก็จะได้ใบสตองนะครับ ห้าร้อย ก็จะได้ใบ unique หกร้อย ได้ใบ unique นะครับ <coughs> เจ็ดร้อย ได้ใบใหม่ครับ แล้วก็ แปดร้อย ได้ตัวของ legend แล้วก็ เก้าร้อย ได้ตัวของ untouched ด้วยถ้าเป็น หนึ่งพัน ครับจะได้รองเท้าใหม่ครับ หนึ่งพัน รอบที่สองครับจะได้เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงกวาง หนึ่งพัน รอบที่สามครับจะได้แหวนไวกิ้งนะครับ หนึ่งพัน รอบที่สี่จะได้เป็นตัวของแบบออร่าแมวนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน รอบที่ห้าจะได้เป็นออร่าผีนะครับออร่าใหม่ แล้วก็อหนึ่งพัน ครบที่หกนะครับครบรอบที่หกเนี่ยก็จะได้เป็นออร่าผีนะฮะ แล้วก็ หนึ่งพัน ครบครั้งที่เจ็ดครับจะเป็นของโยกตู้นะฮะ หนึ่งพัน ครบรอบที่แปดก็เป็นของโยกตู้ หนึ่งพัน ครบรอบที่เก้าก็เป็นของโยกตู้ แล้วก็ หนึ่งพัน ครบรอบที่สิบครับก็จะเป็นแหวนคริสต์มาสนั่นเองครับ อันนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือน E ได้ด้วยนะเออก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ด้านนี้ผมไม่ลงแน่ๆ เพราะว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากนะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปลงตัวของแบบดันใหม่ดู แล้วก็มาพูดถึงกล่องซันต้าก่อน <coughs> กล่องซันต้านะครับนี่กล่องแบบนี้เลยนะครับ ผมก็อ๋อมันก็จะมีของพวกซันต้าอยู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นของแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้โอ้โหหืมโอเค ก็ตามนั้นครับ รู้สึกว่าเกลือจะเยอะไปหน่อย <laughs> เออเกลือจะเยอะไปนิดนึงนะครับผมเออซานต้าประมาณนั้นแหละครับอย่าไปเปิดเลยฮะ <laughs> แต่ถ้าใครที่แบบดวงดีอาจจะเปิดก็ได้นะอาจจะคุ้มก็ได้ใครจะไปรู้จริงปะ เออมาเดี๋ยวเราไปลงดันใหม่กันดูว่าดันใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยวชวน ปาตรงปาร์ตี้ก่อนนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวของ status ผมก็ยังคง concept เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าฮิปเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ ห้าพันหกร้อย นะเพราะว่าได้โบนัสจากตัวของแบบกิลด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ status คือโอ้โหเอาเรื่องกันนะ crit damage crit rate อย่างบึ้มนะฮะตอนนี้ไรเดอร์ยังเป็นคงไรเดอร์ mage อยู่นะฮะขายไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะแล้วก็จะเป็นของ cast ประมาณนี้ครับ <coughs> ของ cast ไป let's go ไปอ่าด้านใหม่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตัวละครที่ต่ำกว่าห้าสิบเข้าไม่ได้ มันมีตัวที่ต่ำกว่าห้าสิบด้วยเหรอวะ อ๋อมันมีตัวเวลสี่สิบห้านี่หว่าที่เกิดมาย่อยครับ โอ้ต้องเป็นเวลห้าสิบสินะถึงจะเข้าได้โอเคลาก่อยตัวเกิดมาย่อยเดี๋ยวเราไปเอาตัวอื่นมาฟาร์มนะฮะตอนนี้ลงสามจอไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเวลไม่ถึงว่ะ <laughs> เวลห้าสิบก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <coughs> มาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดินไวมากนั่น เฮ้ยมันเหมือนจะมี reflect เลยว่ะ อ่ะไป X drop นะไป X ก็ drop เยอะนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะบอสมันจะมี reflect เลยนะเนี่ย <coughs> monster เมื่อกี้บอสเหมือนจะมี reflect มาเลยครับทุกคน เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลย โอเคโอ้มีกัน E ด้วยนะครับแต่ของผมมัน E ทีเดียวตายได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่า status มันมันแรงมากนะ reflect น่าจะแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราตีเราโดนสะท้อนอะไรประมาณนี้มะ แต่ถ้า E มันไม่น่าจะนับอุ้ยแต่ by X drop เยอะมากเลยนะ by X drop ค่อนข้างที่จะดูดันอยู่นะครับไม่แย่ไม่แย่ โอเค อุ้ยไรเดอร์ค่อนข้างได้เปรียบนะเนี่ย ไรเดอร์มันมีจังหวะที่แบบมันชนบอสสองทีได้เลยครับโอ้แต่ว่า by X drop เยอะมาก ชนแม่งโอเคอุ้ย by X drop เยอะมากเลยนะครับทุกคน drop แบบเกลื่อนพื้นอะเหมือนกับดันที่เป็นเป็นสนามบาสเลยนะฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า EXP จะได้เยอะเท่ากับสนามบาสไหมนะอืมถ้าเยอะเท่าสนามบาสก็ได้เรื่องอยู่ โอนปั้ง โอนปั้งอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับครั้งแรกเลยนะเปิดซิงจัดนะโอเค อันนี้เปิดซิงจัดเลยผมว่า Cosmic น่าจะลั่นนะผมว่า Cosmic น่าจะแบบน่าจะดูดีมีสไตล์นะ stage ที่ห้าครับ โอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ย warp เหรอมิติควอนตัมน่าจะ โอ้อันนี้มีการ E ด้วยนะครับโอ้ ถามว่ายากไหมผมว่ายากอยู่นะเอาจริง โอ้ยไอไอบอสหมุนไอ ไอตัวหมุนหมุนนี่ผมเกลียดมากเลยนะโอเค โอเค มันกัน E ด้วยนะครับทุกคนนะแต่ว่ามันมันล้มได้อยู่เฮ้ยโอเค โอเคอ่ะอันนี้คือผมยังไม่ค่อยชินเอ้ยมันล้มได้อยู่นะฮะทุกคนโอเค ถ้านึกว่าเป็นบอสแล้วมันจะล้มไม่ได้เลยถ้าล้มไม่ได้ก็จะเหนื่อยนิดๆนะครับอืม อันนี้น่าจะถึงบอสแล้วหรือยังอ่าถึงบอสแล้วนะครับก็มีไม่กี่ stage นะเวลาไวมาก เวลาไวใกล้ๆกับตัวของอบิทเลยนี่หว่าอืมเวลาไวใกล้ๆกับอบิทเลยนะครับ แล้วก็จบด่านจะได้อะไรต้องมาดูกันนะครับ โซนปัง โซน อ๋อบอสมันทุบเหมือนบอสหนึ่งเลยนี่ว่า บอสมันทุบเหมือนบอสหนึ่งเลยครับเพื่อนๆ แต่น่าจะวุ่นวายกว่า เพราะมันต้องฆ่าลูกน้องด้วยโอเค โอ้ต้องทำของใหม่เนี่ยของผมยัง ผมว่าของของผมเองก็แรงนะแต่ว่าตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ โอเคอ่ะถ้าฆ่าลูกน้องตายแล้วก็เป็นยังไงต่อ โอ้โหมึงทุบกูใคร ผมว่าอาชีพที่น่าจะได้เล่นน่าจะเป็นนินจานินจาน่าจะ work อยู่นะโอ้ทุบเบามากทุกคน บอสมึงถือควายไปวะเนี่ย โอเคโอ้ผมไม่ชอบบอสอันนี้เลยเฮ้ยไม่ใช่บอสหนึ่งเนี่ยบอสสาม บอสสามเกฟอะโอ้โหตีไม่เข้าทุกคนถึกมาก โอ้ถึกจัด <laughs> โอ้โหมาแล้วครับวุ่นวายแล้วทีเนี้ย โอ้โหวุ่นวายจัดเออเอาปั่นกูเข้าไป โอเคมาครับ โอ้แต่ บาย เอ็ก drop เยอะมากเลยนะทุกคนอ่าปาดเหมือนเกฟโฟเลยครับ เฮ้ยมึงตายไปแล้วเพื่อนเองตายไปแล้วไอ้หนุ่ม ผมตีแบบผมตีโคตรเบาทุกคน <laughs> อ่ะบอสตายแล้วครับผมก็สองนาทีฮะ อ๋อมันจะ drop หินนี้มาเหรอ เฮ้ยมันคล้ายๆกับตัวนี้เลยว่ะทุกคนคล้ายๆกับตัวของดันดันบาสเลยนะครับคล้ายๆกันตีไม่เข้าอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ตีสองหมื่นเองมั้ง <laughs> ตีเบาจัดนะครับอู้แต่ อี พี ได้เยอะมากนะครับผม อี พี ได้แบบเยอะแล้วก็เงินก็ได้เยอะนะ ถ้าลงสี่ตัวก็อย่างจบบอสหนึ่งก็ได้เฉลี่ยตัวละหมื่นแล้วกันตีคร่าวๆแล้วกันนะเออตัวละหมื่นก็สี่หมื่นแล้วนะครับอืมก็สี่หมื่นแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ กล่องอู้กล่องออกของกล่องพวก regen เยอะอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่มีบอสดันต่อไปนะจะไม่มีตัวของแบบเอ่อไป S นะครับผมซึ่ง ก็ จะว่าไงดี <coughs> มันก็ไม่มันเหมือนกับสนามบาสเลยทุกคนมันไม่ไม่แบบมีความคล้ายกับสนามบาสมากๆแต่ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าคือยากอยู่นะยากอยู่ขนาด status ผมว่าผมบ้าพอสมควรนะตีบอสไม่เข้าอ่ะ <laughs> ยังเดือดนะครับผมยังเดือดเลยนะครับแล้วก็จำกัดเรื่องของเวลด้วยที่ต้องเป็นเวลห้าสิบขึ้นไปเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออก็ก็ยากอยู่แต่ถ้าใครที่ฟาร์มประจำผมว่ากีกี้เวลห้าสิบก็ไม่น่าจะเหนื่อยมากอะไรสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็สำหรับตัวของด้านใหม่ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะไปลงแล้วไปนวดกันได้นะครับผมผมว่าดันใหม่น่าจะมีเสน่ห์ของมันมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูกำไรไปเมื่อกี้ถ้าลงไป เมื่อกี้จะได้เงินมา สี่สิบเค เนาะอ่ะ สี่สิบเค นะครับแล้วก็บัตรมัน สองแสน เนี่ยคือเราต้องตามทุนอีกประมาณ แสนหก ถ้าเมื่อกี้ไอ้ก้อนหินที่เราได้เนี่ยมัน drop ตลอดตลอดเลยมันได้สักประมาณแถวๆอ่ารอบละก้อนเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณสักแถวๆ ห้าสิบเค หินก้อนหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบเค เนาะก็ตีต่างไปตีกลมๆไปประมาณแสนหนึ่งเนี่ยคือดันเนี่ยผมว่ามันต้องเล่นกับตัวพวกขอบด้วยอย่างขอบเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักแถวหมื่นห้าแล้วกันนะกล่องขอบเวลาที่เราโยนยูกิหมื่นห้าหมื่นห้าคูณสี่ อืมก็หกหมื่นมันตามทุนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถามว่าดันใหม่ได้กำไรเยอะไหมผมว่าอาจจะไม่เท่ากับพวกเกรฟสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะขายใบ X แบบราคาโอเคจริงๆอ่ะเออถ้าเราขายใบ X ราคาแบบหนักหนักจริงๆอ่ะมันน่าจะได้กำไรที่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับผมอ่ะก็เดือนใหม่สำหรับส่วนตัวเหมาะกับคนที่ใจเย็นๆในการขายใบ X นะประมาณนั้นละกันเนาะถ้าจะลงแล้วแบบเอากำไรแบบชัวร์ปื้บชัวร์ปื้บผมเชื่อว่าเป็นตัวของเกรฟหนึ่งถึงเกรฟสามอ่ะดู make sense กว่าแล้วก็ดูโอเคกว่านั่นเองครับเพราะว่าเกฟหนึ่งถึงเกฟสามถึงแม้ว่าจะแพงก็ตามครับแต่ว่าใบบวกมันเองก็แพงเหมือนกันนะครับและที่สำคัญคือเงินมันก็เยอะด้วย ดังนั้นเกฟหนึ่งถึงเกฟสามอาจจะตอบโจทย์กว่านั่นเองครับอันเนี้ย อี พี เยอะจริงยอมรับ ถ้ามาฟาร์มหา อี พี ผมเชื่อว่าด่านเนี้ยโอเค แล้วก็สนามบาสก็ได้นะครับผมอ่ะก็น่าจะใกล้เคียงกันไหมน่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะบ๊ายบาย